ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ให้เลือดไหลเวียนได้ปกตินะคะ ทาโต๊ะนะคะ แล้วไขว้ขาด้านหลัง วางสะโพกลง เอาขามาด้านหน้า มือวางไว้ด้านหลังสะโพกชันเข่าไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกยืดหลังขึ้น หายใจออกผ่อนคลาย ทีนี้เราจะยกเท้าขวา มาวางที่หน้าเข่าซ้ายค่ะ แบบนี้นะ เข่าอยู่ในแนวเดียวกันกับข้อเท้า เข่าไม่ ตกลงมาหาอกนะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้า เดินมือเข้ามา เหมือนเราจะเอาหน้าอกไปหาหน้าแข้งให้ได้มากที่สุดค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเท่าไหวนะคะ ขยับปลายเท้าซ้ายเข้ามาค่ะ เดินเท้ากับสะโพกมาหากันจะขยับส่วนไหนก็ได้ค่ะ ยิ่งเข้าใกล้กันเท่าไหร่จะยิ่งยืดเพิ่มนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ผ่อนคลายค่ะ แล้วโยกซ้ายโยกขวานะคะ ระวังอย่าให้ตะตุ่มทุก ข้อเท้านะ เดี๋ยวจะเจ็บนะ โยกซ้ายโยกขวา หายใจเข้าออกตลอดเวลานะ ขยับเท้าซ้ายไปทางขวา แล้ววางเข่าซ้ายไปที่พื้นด้านหน้าค่ะ ส้นเท้าซ้ายชิดสะโพกค่ะ วางเท้าขวาแนบลงที่พื้นค่ะ นิ้วเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะ วางให้เต็มฝ่าเท้าขวานะ เข่าขวาชี้ขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าชูแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางขวาค่ะ งอศอกขัดเข่าค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น ส่งแขนขวา ประคองไว้ด้านหลังค่ะ บิดจากเอว อกไหล่ ตามมองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ มือขวาอยู่ใกล้ๆสะโพกนะ เอาต้นแขนดันสะบัดไว้นะคะ ถ้าทำได้ยืดแขนไปจับเข่า ทำไม่ได้ก็จับไปที่สะโพกนะ หรือใครจะยืด แขนขวาไปจับหัวเข่าซ้ายแล้วบิดลำตัว มองข้ามหัวไหล่ ขวาไปค่ะ ช่วยนวด อวัยวะในช่องท้องนะคะ เอา option ที่ไหวนะ ใครไหวเอาแขนเหยียดไปแล้วจับเข่าได้จับค่ะ แต่ถ้าบิดไม่ไปให้ใช้วิธีโอบแบบนี้ กอดเข่าที่อกแบบนี้ได้นะคะ แต่รู้สึกว่ามึกทางกี้มันฝืดเกินไปเนาะ ค่อยๆคลายค่ะ กลับมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกคลายออกจากท่าค่ะ เอาขากลับขึ้นมาค่ะ ชันเข่าค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เอาเท้าซ้ายค่ะ พาดบนเข่าขวาค่ะ ข้อเท้ากระดกเฟกเท้าไว้นะคะ ออกแรงไว้ที่กล้ามเนื้อฝั่งซ้ายค่ะ ให้เข่าไม่ตกค่ะ เกร็งออกไปค่ะ ลำตัวเอาหน้าอกไปหาหน้าแข้ง เฟกเท้าซ้ายไว้นะ หายใจเข้า หายใจออกเดินส้นเท้าเข้ามา หรือจะเดินสะโพกก็ได้ เดินสะโพกเข้าหาส้นเท้าก็ได้ค่ะ ยิ่งเข้ากันเข้าใกล้กันเท่าไหร่ก็จะยิ่งยืดเพิ่มนะคะ ยกซ้ายยกขวา คลายกล้ามเนื้อเวลาเอ้ย บริเวณรอบๆสะโพกนะ หายใจเข้าออกลึก หายใจออกยาว ค่อยเดินเท้าขวาไปทางซ้ายค่ะ วางขาขวาลงเอาส้นเท้าขวา ไปใกล้ สะโพกให้ได้เต็มฝ่าเท้าค่ะ ระหว่าง ส้นเท้าขวาชี้ไปเอ้ยส้นเท้าซ้ายซ้ายชี้ไปด้านหน้าค่ะ เข่าชี้ขึ้นหาเพดานนะคะ มือซ้ายวางพื้นด้านหลังค่ะ ชูแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัว เอาศอกขัดเข่าไว้ค่ะ แล้วส่งแรงยืดขึ้น หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออก บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ บิดจากเอวอกแล้วค่อยหัวไหล่ค่ะ แขนขวางอไว้แบบนี้ หรือจะเหยียดไปจับเข่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ยืดเพิ่มเนาะ ผลักหัวไหล่ซ้ายไปด้านหลัง ผลักไหล่ขวามาด้านหน้า ถ้าตัวมันบิด แล้ว หัวไหล่มันไม่เปิดนะคะให้ โอบ กอดโอบหัวเข่าแทนจะได้เปิดหัวไหล่อย่างนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ตัวหนาแล้วบิดตัวไม่ได้เนาะให้วิธีโอบแทนเนาะแต่ถ้าใครไหว ไปแบบจอยได้ไปเลยนะ ดึงศอกเข้าหาไหล่แล้วบิดลำตัวเพิ่ม รับรู้ลมหายใจ จะได้ยืดเนาะ รับรู้ถึงการบิดกระดูก สันหลังเราได้ทำงานด้วยนะ คลายอาการปวดเอวปวดหลังได้นะคะท่านี้นะ นวด อวัยวะในช่องท้องอวัยวะที่เกี่ยวกับการย่อยจะช่วย ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะลำไส้จะได้ทำงานดีขึ้นระบบขับถ่ายจะได้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ค่อยๆคลายกลับมาตรงกลางค่ะ คลายขาออกค่ะ เอาฝ่าเท้ามาประกบกัน เปิดเข่าออก ค่อยๆเดินส้นเท้าเข้าหาลำตัว ดึงเข้ามาเท่าที่รู้สึกสบายนะคะ ถ้าใครเอาเข้ามาชิดแล้วรู้สึกตึงเกินไปก็ขยับออกนิดนึงได้ ก้มไปด้านหน้านิดหนึ่งแล้วเดินสะโพกไปด้านหลัง ให้สะโพกเราติดพื้นให้ได้มากที่สุดเรายกหลังขึ้นมาใหม่ค่ะ มือวางไว้หน้าเข่าค่ะหายใจเข้า หายใจออกก้มตัวไปด้านหน้านิดนึงค่ะ บิดไหล่ขวาไปด้านหน้าผลักไหล่ซ้ายไปด้านหลังค่ะ ตามองข้ามหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า ให้รู้สึกยืดที่บริเวณทรวงอกด้านหน้าหัวไหล่ด้านหน้าหัวไหล่ขวานะ กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทาง บิดลำตัวไปทางขวาเอาไหล่ซ้ายไปทางด้านขวาค่ะ เปิดไหล่ขวาไปด้านหลังนะ จะได้รู้สึกยืดที่ หัวไหล่ด้านหน้าได้ทำงานนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ อีกหนึ่งเซตค่ะบิดไปทางซ้ายค่ะ เอาไหล่ขวามาด้านหน้าค่ะ รู้สึกตึงที่หน้าไหล่ขวา ยืดคลายความตึงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวาค่ะ ผลักไหล่ซ้ายไปด้านหน้า เปิดไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ งอศอกซ้ายนิดนึง จะรู้สึกยืดเพิ่มค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ไหล่ซ้ายจะรู้สึกยืดเพิ่มนะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ รวบเข่าค่ะ ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ แล้วลาดหลังเท้าซ้ายลงค่ะ แล้ว วาดแขนขวาขึ้นเป็นวงกลมค่ะ สองหมุนอกเปิดไหล่ออกไปค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะ แล้วลงหายใจออกหายใจเข้าวาดขึ้น ตอนนี้บริหารข้อไหล่ ข้อต่อหัวไหล่นะยืดข้อต่อสะโพกด้วย หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกวางลงค่ะ หายใจเข้าขึ้นหมุนเปิดไหล่ออกไปค่ะ หายใจออกลง วางมือไว้ใต้ไหล่ มือขวาวางไว้ที่เข่าขวาค่ะ เปิดเท้าขวาออก แบะออกเป็นหนังสือนะ บิดลำตัวไปทางขวาค่ะ กดหัวไหล่ขวาลงหาพื้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกวาดไปด้านหลัง พาดขาด้านหลังมา มือจับเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกดส้นเท้ามาหาสะโพก หายใจเข้า หายใจออกกดลงมาเพิ่มเท่าที่ไหวนะคะ สังเกตความรู้สึกซิว่ารู้สึก ตึงตรงไหนยืดตรงไหนนะ พยายามไม่ฝืนจนเกินไป เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เหมือนเราจะเอาส้นเท้ามาแตะสะโพกนะ ถึงหรือไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ คลายค่ะ วาดแขนกลับมาด้านหน้า วางด้านนอกเท้าขวา ยกเข่าขวาขึ้นค่ะ ดึงขาขวากลับไป Downward facing dog ค่ะ วางเข่าก่อน ใครจะไม่วางก็ได้ค่ะ แล้วก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ วาดหลังเท้าขวาลงค่ะ มือซ้ายอยู่ข้างเท้าชูแขนขวาไปด้านหน้าวาดขึ้น หายใจเข้า วาดขึ้น กลับด้านหน้าวาดขึ้นวาดลง หมุนหัวไหล่กันหน่อยนะ ลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเปิดอกกว้างๆนะแล้วค่อยๆลดลง หายใจเข้า หายใจออกจะรู้สึกตึงที่ หน้าขาขวานะ มือวางกลับลงมาที่ใต้ไหล่ขวาค่ะ ขยับเท้าซ้ายเปิดไปเฉียงไปเล็กน้อยค่ะ เอามือซ้ายผลักเข่าซ้ายออกไปค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายค่ะ สังเกตความรู้สึกค่ะมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปนะคะมือขวาดันพื้นยืดไหล่กระชับไหล่ไว้นะคะไม่จมตัวลงนะ ยืดไหล่ไว้ กระชับไหล่ไว้นะคะ หายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้น หายใจออก พับขา ขวาเข้ามาแล้วไปจับที่ปลายเท้าขวาค่ะแล้วกดส้นเท้าลงหาสะโพก หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆกดลงมา ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ตึงสุดตรงไหน ค้างไว้ตรงนั้นค่ะ ตึงที่หน้าขาขวาไว้แล้วก็ตึงที่ แฮมสตริงค่ะแล้วค่อยๆคลายปล่อยค่ะ กลับนะคะ ดึงขาซ้าย กลับมาวางเข่า นั่งลงค่ะ กอดเข่าชิดอก หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงวางหน้าผาก ที่พื้นเอ้ยวางหน้าผากที่หัวเข่าได้วางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะเพิ่มความยืดหยุ่นในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ